ฟุตบอลเมื่อคืน
แมนเชสเตอร์ซิตี้เหรอ
นะซิตี้เองนะก็ถือว่าเก็บ3แต้มได้ตามคาดนะ
แล้วเขาจะไปยาวไหมเนี่ยตอนเนี้ยชักกังวลแล้วเนี่ย
ถ้าตอนนี้เขาเก็บอีกหนึ่งเกมตกค้างได้เขาแซงลิเวอร์พูลนะ
ดูแล้ว แซงเลยก็คือวันเสาร์เนี่ยเขาจะเตะก่อนแล้วพอเตะก่อนปุ๊บเนี่ยจะลงเตะเท่ากัน
ใช่
ค่ะ
จะลงเตะเท่ากันแล้วก็แต้มเนี่ยจะนำถ้าชนะได้นะ ก็ถ้าลงเตะเท่ากันปุ๊บแล้วแต้มนำเพื่อว่าเขาเป็นจ่าฝูงแล้วทีเนี้ยถ้าเขาไม่พลาดอีกเลยก็คือมันก็จะเหมือนฤดูกาล 2019 อ่ะ
ครับ
18-19 อ่ะที่ลิเวอร์พูลชนะยังไงก็แซงไม่ได้เพราะแมนซิตี้ก็ชนะ
ใช่
ค่ะ
ลิเวอร์พูลก็ชนะแมนซิตี้ก็ชนะชนะกันไปชนะกันมาสุดท้ายจบฤดูกาลก่อนแมนซิตี้เป็นแชมป์ เอ้ยผิดหวังจริง
คือต้องบอกว่าผลงานแรงมากนะไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็แล้วแต่สำหรับซิตี้เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะซิตี้เองเนี่ย มีเกมตกค้างที่เหลืออยู่ก็คือเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละนะเพราะว่า
อ่าอ่า
ในช่วงก่อนคริสต์มาสเนี่ยพวกเขาไปเตะสโมสรโลกไง
อืมอืม
จึงไม่ได้เตะกับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านตัวเองนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ถูกขยับไปเป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ดังนั้นถ้าเกิดว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยซิตี้ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด ทั้ง2ทีมนี้เจอกันนัดแรกของฤดูกาลนี้นะ
อ่าเพิ่งจะเจอกันอ่าอ่า
นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการเจอกันกับเบรนท์ฟอร์ด2เกมหลังสุดเนี่ยซิตี้แพ้ทั้งคู่นะไม่น่าเชื่อเหมือนกันคือฤดูกาลที่แล้วซิตี้เป็นทริปเปิลแชมป์ก็จริงนะครับ
โอ้ โอ้
แต่ว่าเจอเบรนท์ฟอร์ดน็อกทั้ง2เกมนะครับบุกไปน็อกถึงเอติฮัดสเตเดียมนะ2-1
โอ้ไม่น่าเชื่อ
อืม
แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดชนะในบ้าน 1-0 เหมือนบอลเป็นบอลแพ้ทาง
โอ้ เออ
ค่ะ
เออ
นะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็
โอ้นี่พี่ก็ลืมแล้วเนี่ย
เริ่มต้นเหมือนจะเริ่มต้นแบบแพ้ทางด้วยนะ
ใช่ ใช่เบรนท์ฟอร์ดนำก่อนอะ
อืม
ใช่นะ
นาที 21
คือก่อนที่เบรนท์ฟอร์ดจะนำเนี่ยนะฮะซิตี้มีโอกาสโอ้โหเยอะมากนะ
โอ้โห ซิตี้ได้กดเข้าไปห้าหกลูกแล้วมั้งที่ได้ยิงอ่ะ
ค่ะ
ใช่นะครับโดยเฉพาะ
เบรนท์ฟอร์ดแทบไม่ได้ยิงเลย
โอกาสของฮูเลียน อัลวาเรสนะครับแต่ว่ายิงทีไรนะมาร์คเฟรเคนนะก็เซฟได้ตลอด
อืม อืม
นะครับจนกระทั่ง
แต่มาเฟรเคเมื่อวานนี้ก็ super save เหลือเกินนะคะ
หนึบเหนียวหนึบ
ใช่นะจนกระทั่งนาทีที่ 21 เนี่ยนะแท็กติกของเบรนท์ฟอร์ดมาได้ผลพี่กุยน้องพี่ที่นะครับคือและเป็นโอกาสยิงครั้งแรกด้วยแล้วก็เข้าประตูไปเลยนะครับคือเขา
อืม เออ
ใช้สูตรจากลูกตั้งเตะจากเขตประตูเลยนะ
อืมอืม
ถ้าใครได้ดูเกมถ่ายทอดสดเมื่อคืนเนี่ย ลูกนี้ไม่ได้ฟลุกนะฮะคือเขาจะให้เอวันโทนี่เนี่ย
อ่า
ไปยืนต่ำ
มาพลิกอ่า
ไปยืนสูงเลยเพราะว่าลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับมันไม่มีลำหน้าถูกไหม
อ่าอ่า
ค่ะ
นะเขาไปยืนห้อยเลยพอห้อยปุ๊บเขาก็ค่อยๆขยับมาสกรีนมาขวางนาธานาเก้
อ่า
อืม
เพื่อไม่ให้ไปแย่งบอลจากเท้า ของทางนิวโมเปได้ง่ายนะครับแล้วนิวโมเปก็หลุดเข้าไปยิงมันเป็นสูตรที่ผมมองว่าเขาตั้งใจที่จะเอามาเล่นงานซิตี้โดยเฉพาะ
นิวอ่า อ่าอ่า
แล้วก็ทำได้นะครับ
ทำได้
หลังจากนั้นเนี่ยซิตี้เองก็พยายามบุกกดดันอย่างหนักนะจนกระทั่งก่อนจะจบครึ่งแรกอยู่ละ ปรากฏว่าแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดมาพลาดท่าเสียทีนะครับสกัดไม่
อืม
อืม
ขาดแล้วก็เป็นฟิลโฟเดนที่พักอกแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับจากนั้นในครึ่งหลังเนี่ยนะฮะโฟเดนมายิงอีก2ประตูนะประตู 2-1 เควินเดอบรอยก็โชว์คลาสในการจ่ายอีกแล้ว
อืม อืมแต่ให้มงโยนให้มงอืมแล้ว
นะครับโอ้โห จ่ายให้ม งสะบัดก็คือสะบัดทั้งตัวเลยนะถ้าใครได้ไปดูภาพเนี่ย
เออ
นะ
ก็พอพลิกนำ2-1เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็ กลับมายากแล้วล่ะ
ใช่นะครับ
อาจจะมีโอกาสบ้างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแมนซิตี้คุมเกมได้อยู่ แล้วพอ
อืม
นาที 70 ก็หนีเป็น 3-1
ใช่นะครับ
ฮาลันสกิดให้
อืม
โฟเดนก็หลุดเข้าไปยิงจ่อๆก็เป็นแฮตทริก
ใช่
นะคือประตูตีเสมอ
ฮาลัน
1-1 ในช่วงทดเวลาครึ่งแรกอะสำคัญนะ
ครับ
แมนซิตี้ จบครึ่งแรกด้วยการไม่ตามหลังอะมันก็กลับมาก็ตั้งหลักว่าโอเคขอแค่ประตูหนึ่งเพื่อขึ้นนำ
ค่ะ
ใช่นะฮะฮาลันเมื่อ
แค่นั้นเอง
คือเป็น
วานเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงในรอบหลายเกมนะแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้มีโอกาสหลุดเข้าไปทีนึงแต่ก็ยิงติดเซฟแต่ก็
ใช่ เอานะ ยังมีแอสซิสต์นะ
เล่นร่วมกับโฟเดนได้ดีนะครับจนแอสซิสต์ในประตูที่3
อืม อืม
อืม
นะฮะ
คือเบรนท์ฟอร์ดพอโดนประตูตามตีเสมอกลายเป็นว่าเขาจะลงไปรับอย่างเดียวก็ไม่ได้ไงก็ต้องมีตัวห้อยรอโต้ด้วยคราวนี้มันก็เข้าทางซิตี้เลยอะ
อืม
ใช่นะครับแน่นอนครับว่า Man of the Match ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะก็คือฟิลโฟเดนนี่แหละ
ใช่
ยิง 3 ประตูนะครับแฮตทริกเลยนะครับซึ่งหลังจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับโฟเดน
อืม
กองกลางตัวรุกของแมนซิตี้ก็เปิดเผยนะครับว่าทีมของตนเป็นทีมที่เล่นด้วยความเชื่อมั่นนะครับไม่สมาธิแกว่งเลยนะครับกับการถูกนำไปก่อนนะครับหลังจากที่ซิตี้เนี่ย บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 นะครับในเกมเมื่อคืนนะครับชัยชนะดังกล่าวก็ทำให้ซิตี้มีเพิ่มเป็น 49 แต้มนะครับจากการลงสนาม
อืม
22 นัดแล้วก็ไล่ลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงที่ลงเตะมากกว่าอยู่เพียง 2 แต้มเท่านั้นนะครับโฟเดนกล่าวว่ารู้ดีถึงความอันตรายของเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็รู้ดีว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีแต่เราก็เดินหน้าลุยต่อและพยายามเล่นด้วยความใจเย็นนะครับเราเป็นทีม
อืม
<laughs>
ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วและนี่เป็นมีมที่ทีมงานของเราก็ได้ทำไว้นะฮะ
น่ารักจังเลยอ่ะ เออ
ไล่ล่าไล่ล่า
เราไม่ใช่อะไรนะพี่ชี่อยากให้
มันมาแล้ว
สังเกตหน้าตาสีหน้าแววตา
มันมาแล้ว เลือกรูปได้ถูกนะ
ของครอปกับเป๊ปคือครอปเป็นแบบเหมือนแบบว้ายแต่เป๊ปเหมือนแบบวิ่งตามมาชิว
เออเลือกรูป เออเลือก เออเป๊ปนี่หน้าตาเขาดูแล้วเหมือนมีแบบผู้ร้ายโรคจิตกำลังวิ่งไล่มาเนี่ยเป็นเราแล้วก็วิ่งสับเต็มที่แล้วแหละ
เออ
ๆแต่ว่าตอนเนี้ยถ้ามาดูเนี่ยลิเวอร์พูลประตูได้เสียยังดีกว่าอยู่นะ
ฮะ ดีกว่าเออเออ
ถ้าคะแนนเท่ากันลิเวอร์พูลนำอยู่ครึ่งแต้มแต่ว่ามันก็แค่ลูกเดียว
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ทีนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเกมเมื่อคืนเล่นในบ้านใช่ไหมแล้วก็ จัดการซิตี้ไม่จะทานไม่อยู่
อืม
อีก2สัปดาห์เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะเล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลเนี่ยพี่เสียวตรงนี้แหละ
<laughs> เสียวอะไร
อย่าเพิ่งก็แพ้สักนัดหนึ่งเออคือแพ้แมนซิตี้แล้วเนี่ยก็แพ้ลิเวอร์พูลด้วยเออ ให้มันตีคู่กันไปไม่ใช่แพ้ซิตี้แล้วมาชนะลิเวอร์พูลหรือเสมอลิเวอร์พูลนี่ไม่เอานะไม่น่ารักนะเบรนท์ฟอร์ดนะไม่เอานะ
ป่านั้นซาร่ากลับมาแล้วมั้ง
ไม่แน่ใจปัญหาบาดเจ็บมัน
อืม
คนลุ้นๆนะ
2สัปดาห์เองอะ
ลุ้นๆนะ
เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเจอเบอร์ลี่ก่อนสัปดาห์นี้
ครับ
แล้วสัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละต้องบอกเลยเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย
อืม
แฟนลิเวอร์พูลก็แอบหวังนะสำหรับแมนซิตี้ว่าจะสะดุดเพราะเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมที่ บทจะบอลเข้าฝักขึ้นมาเนี่ย
ก็ดีแ
อืม
ดี
ล้วตอนนี้อีวานโชนี่กลับมาแล้วด้วย
กลับมาแล้วด้วยแล้วอย่างผลงานที่อย่างต่อบอกฤดูกาลที่แล้วอ่ะเบรนท์ฟอร์ดเก็บซิตี้เย้าเยือนอ่ะเออนี่พี่ก็ลืมไปแล้วนะเออ
ใช่ ฮะ ใช่ อืม
นะก็ผลงานแบบไม่ธรรมดาเออยังไงก็ โอเคก็เข้าใจว่าแพ้แมนซิตี้ก็ ก็เจอลิเวอร์พูลก็เอา <laughs> อย่านะ อย่าทำในสิ่งที่กังวลนะ
ไม่ บอกว่าต้องไปบอกใครรู้ไหม
เออ
อะ
ต้องไปบอกนูนเยสว่า
เออ
เออ
ยิงอย่าแม่นมาก
เอออย่าแม่นเสามากนี่ก็แม่นเหลือเกิน
อย่าแม่นเสาแม่นคานมากเออ
เป๊ปล่ะ
อ่ะเป๊ปก็ยกย่องโฟเดนแน่นอนนะฮะ
เป๊ปนี่เป็นคนที่แบบผลักดันโฟเดนขึ้นมาเลยนะโอ้แบบโหเก่งจริง
ใช่นะฮะคือกลายเป็น นักเตะระดับ อ่ะจะบอกว่าระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าโอ้โหคือเขาก็ประสบความสำเร็จกับซิตี้ทุกอย่างนะแล้วก็เป็นตัวหลักของแมนซิตี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับคือเป๊ปก็บอกว่าจริงแล้วในทีมของเขามีโอกาสหลายครั้งนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดอย่างมาร์คเฟรเคนเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาเนี่ยเซฟอันตรายได้ในหลาย
อืม อืม อืม
ๆ จังหวะนะครับแล้วก็พวกเขาก็ยังมี ความอันตรายในเรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะด้วยนะครับเป็นทีมที่น่าทึ่งนะครับเรารู้ว่าโทนี่เป็นตัวเชื่อมบอลนะครับพวกเขาใช้การวิ่งสอดจากข้างหลังแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็ยกย่องโฟเดนนะครับว่าสามารถยิงแฮตทริกได้ในแมตช์นี้แล้วก็มองหาประตูอยู่เสมอนะครับลงเล่นไปแล้ว 250 นัดมีอิทธิพลอย่างมากกับประตูในฤดูกาลนี้เขาน่าทึ่งมากสถิติของเขาดีมากๆผมคิดว่าเขากำลังมีฤดูกาลที่ดีตั้งแต่อยู่กับเราด้วยกันนะครับและการลงเล่นตำแหน่งตรงกลางก็น่าเหลือเชื่อนะครับนอกจากนี้นะครับ
อืม อืม
เป๊ปเองนะครับก็ตอบคำถามสื่อด้วยนะ
ยังแบบออกตัวอยู่นิดๆ
ใช่นะครับสื่อก็ถามว่าทีมของคุณเนี่ยนะอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวมีโอกาสที่จะป้องกันแชมป์ไหมอะไรทำนอง
โอ
อืมถามอะไรแบบนี้
นี้
้
เอ
ย
อ
นะเป๊ปก็ตอบแบบเลี่ยงๆนะคือก็คลายความกดดันให้กับตัวเองนี่แหละ
อืม อ่า เออ
ค่ะ
มัน
ถ้าไปตอบแบบมั่นใจแบบเต็มระดาแล้วสุดท้ายไม่ได้แชมป์ขึ้นมาเนี่ย
<laughs> เสีย
มันกลายเป็นว่า
เสีย เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสีย
มันกลายเป็นว่าคลิปนี้จะถูกเอามาล้อเลียนในภายหลัง
เขาเรียกว่าต้องโยนความกดดันออกนอกตัว
ใช่นะครับเขาบอกว่าเขาเพียงพยายามฟื้นฟูร่างกายนักเตะและเตรียมความพร้อมสำหรับเกมต่อไปกับเอเวอร์ตันไม่เคยสนใจเกี่ยวกับการชนะต่อเนื่องนะ
เออ
เขาสนใจในการชนะแบบนัดต่อไปเท่านั้นนะครับก็คือพูดประมาณว่า โฟกัสนัดต่อนัดเท่านั้นแหละนะไม่ได้มองระยะไกลมากมายแต่อย่างใดนะการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ยังเหลืออีกยาวนานเหมือนกันนะพี่กุย
อืม อืม อ่าใช่ ก็ เออฤดูกาลเนี้ยน่าจะลุ้นกันสนุกจากทิศทางที่กำลังเป็นอยู่นะคือตอนนี้มันมี
ค่ะ
3 ทีมที่เห็นชัดๆนะอาจจะมีม้ามืดอย่างแอสตันวิลล่าอยู่เหมือนกันนะวิลล่าก็ยังประมาทเขาไม่ได้แต่ว่าชัยชนะของอาร์เซนอลเหนือลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยโอ้มันทำให้การแข่งขันมันเข้มข้นขึ้นอีกเยอะเลยอ่ะ
ครับ มันทำให้ม้าตอนนี้มันกลับมามี3 ตัวอีกครั้ง
มี 3 ตัวใช่ ตอนนี้น่าสนใจนะครับ ก็สุดสัปดาห์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอเอเวอร์ตันคือถ้าเกมนี้เตะที่กูดิสันพาร์ค พี่ยัง
มั่นใจในเอเวอร์ตัน
แอบลุ้นนะเออเพราะเอเวอร์ตันก็มักจะเล่นได้ดีเวลาเจอแมนซิตี้ในบ้าน
อ่า
ครับ
ตัวเอง แต่ถ้าไปเยือนนี่โอ้โห มันหนักจริง <laughs> ดูแล้วพยายามนึกภาพอยู่ว่า เอเวอร์แมนซิตี้จะพลาดได้ยังไง ในเกมที่ชนะเพื่อขึ้นจ่าฝูงเนี่ย
ครับ
มันพลาดยากจริงนะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วมเมืองนะ
ครับก็จะเป็น
สู้ๆทอฟฟี่สีน้ำเงิน
เขาเรียกว่าเป็นไม่กี่ครั้งนะที่แฟนบอลลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันเนี่ยจะมาร่วมใจกัน
ก็ยากดีกัน อย่างน้อยก็บางบ้านเนี่ยเขาพี่น้องกันพี่เชียร์ทีมหนึ่งน้องเชียร์ทีมหนึ่งนะ
อืมอืม
เออ
พ่อแม่อะไรเงี้ยนะพ่อเชียร์ลิเวอร์พูลแม่เชียร์เอเวอร์ตันนี่มีเยอะนะครับในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ย
นี่ดู แอบดูโปรแกรมซิตี้ต่อจากนี้เดี๋ยวเกมวันสุดสัปดาห์นี้เล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็มีเกมกลางสัปดาห์บุกไปเยือนโคเปนเฮเกน
เป็นไงบ้าง เอเวอร์ตันอ่ะ อ่า อ่าโอ้โหจับสลากเชียร์โคเปนเฮเกน
เกมพรีเมียร์ลีกกลับ เกมพรีเมียร์ลีกกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซีแล้วเจอเบรนท์ฟอร์ดอีกรอบหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นก็บุกไปเยือนบอร์นมัธบุกไปเยือนลูตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์
บอร์นมัธลูตัน
อืม
แมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์เสร็จปุ๊บมีเกมกลางสัปดาห์กับโคเปนเฮเกนแล้วก็เจอกับลิเวอร์พูลต่อ
เออ
ไอ
10 มีนามั้งใช่ไหม
เจอยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอโคเปนเฮเกนนะถ้านัดแรกฉันบุกไปชนะมาเยอะๆเนี่ยนัดที่2 rotation ได้เลยนะ
พักเกมเลยเพราะว่าเจอ
ได้เลย ได้เลย
เออ
แมนยูต่อเจอลิเวอร์พูล
นี่ก็เพื่อน นะ เพื่อนเพื่อนเอา
เพื่อนไหนใครใครเพื่อน
หยุดให้หน่อย เพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหยุดให้หน่อยตอนนี้เราซี้กัน
โอ้โห เล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะโดนมา3ลูกเลยอัน
นี่
เออ
นี้ไปเยือนเอติฮัดเนี่ยก็ยังเดาไม่ออก
ตอนนี้กำลังมาแล้ว แมนยูไนเต็ดนี่กำลังมาแล้วนะสองนัด
อืม
คือ
ล่าสุดยิงไป7 ลูกนี่มาแล้ว
แต่เสียไป3 ลูกนะ
ไม่นับไม่นับไม่นับนับเรานับเฉพาะประตูได้
อ๋อ อ๋อโอเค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 
อืม
มีหนึ่งประเด็นนะสำหรับพรีเมียร์ลีกใน matchday ที่ 23 นะครับที่เพิ่งจบลงไปยิงกันเยอะมากนะ
อู้ยิงกันเยอะจริงใช่ใช่ใช่
รวมกันแล้วเนี่ยนะฮะ10 คู่เนี่ย จัดไปถึง 45 ประตู
โอ้
นะครับมากที่สุดตลอดกาลตั้งแต่ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีมี 20 ทีมนะครับตั้งแต่ฤดูกาล
อืม
1995-96 เป็นต้นมานะฮะตามการรายงานระบุว่าหลังพรีเมียร์ลีกนัดที่ 23 เตะครบ 10 คู่ปิดท้ายด้วยเกมที่ซิตี้บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าทั้ง
ค่ะ
10 คู่เนี่ยยิงไป 45 ประตูด้วยกันนะครับเยอะสุดตั้งแต่พรีเมียร์ลีกปรับเป็น 20 ทีมเมื่อฤดูกาล 1995 ถึง 1996 โดยแมตช์ที่ทำประตูกันเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นแมตช์ไหนไปไม่ได้ในแมตช์ที่นิวคาสเซิลนะครับเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์คเสมอกับลูตันทาวน์ไป 4-4 โอ้โหยิงกันเหมือนฟุตซอลเลยนะฮะส่วนเกมที่บอร์นมัธเปิด
อืม
ไวทาลิตี้สเตเดียมเจอกับฟอเรสต์เนี่ยนะครับมีสกอร์น้อยสุดก็คือ 2 ประตูนะครับลงเอยด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะครับโอ้โห
อืม อืม
แต่บอกว่ายิงกันระเบิดเถิดเทิงแบบนี้แฟนบอลก็ชอบนะครับ
อืม
ก็คู่ที่ยิงเยอะๆเอเวอร์ตันสเปอร์2-2
อืม
ไบรตันคริสตัลพาเลซ4-1 เบอร์ลี่ฟูแล่ม2-2แอสตันวิลล่า5-0แมนยู 3-0เชลซีวูฟเชลซีแพ้ไป2-4เงี้ย
อืมฮึ อืม อืม
อาร์เซนอลยิงลิเวอร์พูล3-1 โอ้ยิงกันเยอะนะ
อืม อันนี้
อืม
นี่พอเห็นข่าวเนี้ยพี่ก็รีบเปิดเช็คเลยเพราะว่าเรื่องของมหกรรมถล่มประตูในฟุตบอลอังกฤษเนี่ย พี่จะจำได้เลยว่ามันมี Boxing Day อยู่ปีหนึ่งที่มันจะเป็นข่าวทุกที
อืม
มันคือปี 1963 เนี่ยก็เลยเปิดให้ดูแล้วลองนับดูนะครับเออ ยิงกัน 66 ลูก อันนี้ยิงกี่ลูกนะ 45 10
45 ประตู
66 ลูกเหรอคะ
คู่ใช่ไหมอันเนี้ย66 ลูก 1 3 4 5 6 7 8 9 10 คู่เท่ากัน
กี่คู่ 10 คู่
แต่ว่า 10 คู่นี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด ฤดูกาลนั้นมันมี น่าจะมี 22 หรือ 24 ทีมนะมันมีอีก 2 คู่แต่เนี้ยคือในวัน
อืม
Boxing Day วันนั้นเขาเตะกัน 10 คู่ถ้านับเฉพาะ 10 คู่เท่ากันเนี่ยนี่ 45 เราว่าตกตะลึงแล้วนะ
ครับ
คราวนั้นเนี่ย66 Boxing Day ปี 63อ่ะให้พี่ชี่ดูว่าสกอร์เป็นไงบ้าง
ขอแอบดูนิดนึงนะ อ๋อก็มีคู่หนึ่งอ่ะฟูแล่มชนะอิปสวิช 10-1
อืม
11
แบ็กเบิร์นชนะเวสต์แฮม 8-2 ลิเวอร์พูลชนะสโต๊ก
ครับ
แมนยูดูแมนยู
6-1 แต่ว่า นั่นแหละหนูก็ไม่อยากจะพูดสกอร์นี้เลยแมนยูแพ้เบิร์นลี่ 1-6
6-1 1-6เดี๋ยวดู
เออ
เออ
ดิแต่ละเกม
โอ้โห
มียิง 11 ลูกด้วย
นี่ไงก็ฟูแล่มอิปสวิชไงเชลซีชนะแบ็กพูล
11 ใช่ไหม นั่นแหละ
5-1 ไอ้คู่ที่เสมอน้อยที่สุดคือคู่เลสเตอร์กับเอเวอร์ตัน ที่เลสเตอร์ชนะเอเวอร์ตัน 2-0
2-0 นี่ดูแบบเป็นเด็กอนุบาลไปเลยนะ
เออ
เนี่ยก็พอดีเห็นอันนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้อ๋อนี่เขายิงกัน45ประตูนี่ถือว่าเยอะแล้วนะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ยิงกันเยอะจริง
ค่ะ
ครับ
นะครับดูแล้วแบบ สนุกเวลามีอะไรเยอะๆยิงกันเยอะๆแต่ว่าก็เลยนึกขึ้นมาด้วยถึง Boxing Day ปีนั้น
ค่ะ
นะปี 1963 ยิงกันเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม
ยิงเยอะ
ครับ
ครับ
จริงๆ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา